เสี้ยววินาทีเดียวเขายิง2ทีตุยเลยเหลือ1-1ทันทีผมชิงกับน้องแก้มเขาน่าจะ เก็บไปประมาณ 15-20 อ่ะ อย่าเห็นพี่เลยไม่เหลือ เห็นเต็มเต็ม ไม่เหลือโยนมาแล้วครับท่านผู้ชม แล้วฝีมืออย่างผมจะไปทำอะไรได้ อุ้ยบาดเจ็บอีกแล้วออกก็ตุยอยู่ก็ตุยพอแล้วลูกพอแล้ว โอ้ยพี่กลัวแล้วแล้วคุณดูวงคุณดูวงดูวงประจำผมแทนที่วงอ่ะจะให้เขาวิ่งมามั่ง โธ่ทั้งตัวนะพี่มีแต่ต้นไม้กับไอวอลเนี่ยก็ต้องเข้าวงอ่ะท่านผู้ชมยังไงเราก็ต้องไปอ่ะ วงทำงานแล้วท่านผู้ชมมาโผล่มา1 2ดวนดวนดวนพี่เกาะยาวไว้น้องซุปเปอร์ไซย่าขั้น3โผล่มาเดี๋ยวนี้เรียบร้อยท่านผู้ชมผมทำได้อ้าว และแชมป์ไม่ขึ้น นี่แกมีเข็มชุบ โผล่มาลงต้นสายเลยกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งครับเราอยู่ในเกม Free Fire นะครับเมื่อวานนะครับพี่กางเกงเหลือง ไม่ผ่านต้องลงใหม่ สะดุด บอกตรงๆว่าสะดุดผมดูยังไงก็สะดุดสะดุดกำแพงไม่โดนยิงหรอก วันนี้พี่ต้องการที่หนึ่งเพราะฉะนั้นพี่จะไม่ใจดี พี่จะไม่ใจดี เอ้ยเอาหลังแตกไปนี่เพิ่มเกาะด้วยครับ เพื่อมันสวนมาครับ เกาะเราจะได้ยาวๆที่ไหนได้ไม่ทันสวน เก่งจริงๆพี่นี่ เพราะว่าตอนนี้พี่สู้กับคนไม่หยุดไง สู้กับคนไม่หยุด เอาละเลือกปืนที่ชอบอุ๊ย อะไรกันจะวิ่งไปไหนกันนี่ อย่าบอกนะว่าพายุมาพี่วิ่งด้วยน้องพี่ไปด้วยเร็ว วิ่งจูด อ๋อวงแม่ฉลาดกว่าเราอีกบอทเนี่ย ด้านหน้ามีคนดักท่านผู้ชม ด้านหน้ามีคนดักชื่ออะไรนะไม้ชอบแมวอ่ะ พี่ต้องเตรียมความพร้อม จริงๆน่ะยิงน้องบอทเราอยู่อ่ะน้องบอทเราล่วงเอาล่วงเอาเลยนี่ไงไม้ชอบแมวเก็บน้องบอทเราอ่ะทำไมทำอย่างนี้อุ้ยแล้วน้องบอทเราอุ้ยแกยิงน้องบอทข้าทำไม เฮ้ยสับพี่อีกเล่นบอทไม่ว่าสับพี่อีกอยากดวลใช่ไหมอย่างนี้พี่จะเปิดพลังซุปเปอร์ไซย่าซุปเปอร์ไซย่านะน้องซุปเปอร์ไซย่า เฮ้ยซุปเปอร์ไซย่าก็เกือบตุย ดูเลือดเลยครับ แม่เก็บจนอิ่ม ไม่เอาแบบแมตช์ที่แล้วนะเก็บจนอิ่มไม่ยิงใคร ไม่ได้ยิงใคร เอาละครับท่านผู้ชมขอซ่อมแป๊บหนึ่ง เลิกงามยามดีครับเราเก็บคนได้น่าจะแข่งเหมือนกันคนเนี้ย ขอโทษนะรุ่นพี่ทุกคน SKS ครับ SKS กับไก่อกมาก็เปอร์เซ็นต์แชมป์สูงแล้วอุ้ยน้องบอทไม่มีอะไรเลย อ๋อไม่ใช่น้องบอทไม่มีอะไรนะครับผมเก็บไม่เข้านะครับเก็บคนเมื่อกี้มาอิ่มแล้ว เข้าใจแล้ว แหมของเยอะจริงๆรู้ไหมว่ามนุษย์ยูดำอยู่นี่แล้ว SKS นี่มันดีจริงๆปะลงดีกว่าครับเข้าวง คิดว่าด้านหลังไม่น่าจะมีใครช้ากว่าผมแล้วครับเพราะว่าผมเนี่ยนักสู้ขอบวง เฮ้ยเก็บของที่เรายิงดีกว่าครับเสียดายอุ้ยอุ้ยอุ้ยมายังไงนี่ พี่จะมาเก็บของอยากโดนไก่โอ๊กงัดไง แหม เก็บก่อนเก็บก่อน เอาไว้ซ่อมเกาะ แก้มจุง แก้มจุ๋งยิงหน้าดูนะเราเนี่ย เดี๋ยวเราเจอกันรอบชิงอุ้ยยิงอีกแล้ว จริงๆท่านผู้ชมเนี่ยยิงเรื่อยเลย ยิงจัดหนักอ่ะผมว่ายิงเป็น10อ่ะ สวัสดีจ้ะน้องแก้มจุงแก้มจุ๋งจุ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 งเนี่ยอุ้ยถ้าพี่อ่านชื่อผิดขอโทษด้วย เนี่ยเขาเรียกว่ายิงไม่หยุดไงแต่พี่เนี่ยหยุดยิงแล้วหยอกหยอก ปะเข้าวงดีกว่าครับท่านผู้ชม อันตรายมากตรงนี้อุ้ยมีจุดแดงใครสับผมอยู่ในบ้าน เฮ้ย ไอตัวนั้นท่านผู้ชม คนหรือบอท มันจะท้ายวงกับผมได้ยังไงเอ้ยจะปุ๊บเอ้ามันตั้งไอวอคน แต่ไม่ทันโซเนียขอโทษนะ ปุ๊บปุ๊บ แม่ระทึกครับท่านผู้ชม ชักจะยังไงแล้วครับมีนักสู้ขอบวงแบบผมเลย แต่ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ วงมันชอบหนีผม ทุกเกมเลยไม่รู้เป็นยังไงไม่เคยยืนรอดักเลยครับเป็นฝ่ายให้เขายืนรอดักเรา <laughs> พูดอะไรออกไป เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูวงใหม่อุ้ยน้องแก้มยังยิงไม่หยุดอ่ะ เดี๋ยวคุณดูนะครับวงต่อไปมีมั้ยที่ขอบวงมาอยู่กับเรา อุ้ยด้านหน้ามีการยิงครับท่านผู้ชม ด้านหน้ามีการยิงครับวงใหม่ไปอีกนั่นไง เฮ้ยมีการยิงท่านผู้ชม ขอพันแผลก่อนครับเราควรจะย่อ ถ้าเขาหันมายัดเราทีเดียวเราตุยเย่เลยนะครับ แมตช์นี้ผมจะรัดกุมครับผมจะไม่ตกกำแพงมาตายแบบเมื่อวาน มองครับค่อยๆมอง เฮ้ยด้านขวามีไอวอลที่ตู้ที่ตู้ท่านผู้ชมที่ตู้อุ้ยไม่โดนแล้วไปลงไปเปิดเขาแล้วเอ้ยเขารู้ตัวครับท่านผู้ชมขึ้นหัวก็จริง เอาล่ะเขาเรียกว่าทางใครทางมันไปเจอกันข้างหน้าน้องเดี๋ยววงแดก เฮ้ยได้หัวมาสองกึกน่าจะเข้าวงไปท่านผู้ชม เขาน่าจะไปทาง รูปตะกร้า หลังไม่มีนะ โอเคปลอดภัยครับท่านผู้ชม อุ้ยมีการยิงกันอีกแล้ว ไกลด้วย เอาไปยิงมุมโน้นครับท่านผู้ชม น่ะเขาไปยิงในวงอ่ะเราต้องวิ่งเข้าไปอีกแล้วดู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  เฮ้ยทุกครั้งเข้าวงครับ เสี้ยววินาทีเดียวเขายิง2ทีตุยเลยเหลือ1-1ทันทีผมชิงกับน้องแก้ม เอาแล้วผมต้องสู้กับน้องแก้ม เขาน่าจะเก็บไปประมาณ 15-20 อ่ะ เอ้ยแล้วดูวงท่านผู้ชมดู ผมก็คงต้องเข้าครับท่านผู้ชม เขามาอยู่นู่นเนี่ยไอ้บ้านหลังนู้นอ่ะ อย่าเห็นพี่นะ อย่าเห็นพี่เลย ไม่เหลือ เห็นเต็มเต็ม ไม่เหลือโยนมาแล้วครับท่านผู้ชม แล้วฝีมืออย่างผมจะไปทำอะไรได้ อุ้ยบาดเจ็บอีกแล้วออกก็ตุยอยู่ก็ตุยพอแล้วลูกพอแล้วโอ้ยพี่กลัวแล้วแล้วคุณดูวงคุณดูวงดูวงประจำผมแทนที่วงอ่ะจะให้เขาวิ่งมามั่ง โธ่ทั้งตัวนะพี่มีแต่ต้นไม้กับไอ้วอเนี่ย เฮ้ย ก็ต้องเข้าวงอ่ะท่านผู้ชมยังไงเราก็ต้องไปอ่ะ เอาอย่างงี้เราจะซ่อมเกาะเติมเลือดนะครับเปิดอันติ ดวลกันเลยหลังต้นไม้นี่แหละเขาอาจจะ ประมาทได้คิดว่าเราแบบเล่นง่ายๆโง่ๆนะเราขอให้โชคเรามีในการ งัดไก่โอ๊กวงทำงานแล้วท่านผู้ชมมาโผล่มา1 2ดวลดวลดวลพี่เกาะยาวไว้น้องซุปเปอร์ไซย่าขั้น3โผล่มาเดี๋ยวนี้เรียบร้อยท่านผู้ชมผมทำได้อ้าว และแชมป์ไม่ขึ้น นี่แกมีเข็มชุบโผล่มาก็โดนอีกน้อง พี่ทำได้เว้ยน้อง โอ้ย นึกว่าถูกรางวัลลอตเตอรี่ หยอกหยอกโอ้ย เชื่อไหมครับว่าผมเก่งขี้หักในไปแล้วครับ หุยเกาะซุปเปอร์ไซย่านี่มันช่วยได้จริงๆ ไก่โอ๊กด้วย ไม่นึกเลยว่าจะได้ที่หนึ่ง โอเคครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะพี่จะฝึกเล่นเยอะๆ